สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องอีเวนต์กันว้านี่ครับผมกล่องอีเวนต์ของผมสะสมไว้นะทั้งเหรียญ ทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองครับผมอย่างละ สองพัน กว่าเลยนะบางเนี่ยกล่องเงินก็เกือบ สามพัน เลยครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดดูกันนะครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างนะ แล้วผมเนี่ยผมตอนนี้นะทุกกล่องเลยครับผมมันจะเป็นรางวัลพิเศษทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันก่อนเลยดีกว่าครับผมว่ากล่อง ทองแดงเนี่ยกล่องร้อยเนี่ยมันจะได้อะไร โอ้ยโคตรรู้เลยผมเก็บมานานมากๆเลยผมผมแทบจะไม่ได้เปิดเลยนะ โอเคมาดูกัน กล่องร้อยครับผมกล่องแรกรางวัลพิเศษจะได้ เอานะเอานะเอ้ยโอ้โหไม่มีตัวเอเรบัสเลยครับผม เอ้ยได้สีมาอีกแล้วว่ะ เนี่ย โอเคผมนะอ่าลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะว่านี่ผมในกล่องร้อยครับจริงๆผมก็อยากจะได้เอเรบัสนะครับผมแล้วก็โมดูล Nuclear Amplify นะถ้าได้ตัวนี้มาสุดๆแล้วครับผม นี่ก็ได้นะเนี่ยไอพิสมาหรือเทอร์เมอร์ ไอเทเลม็อกซ์เฮลนี่ครับผมก็ได้หมดเลยสุดๆนั้นเลยครับผมส่วนกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมที่อยากได้แน่นอนครับผมมันก็ต้องเป็น Fafnir Revenant กับกล่องโทเค็นเหรียญทองครับผม นี่เลย อันนะประมาณนี้ครับ Fafnir Revenant ก็ได้ครับผม โทเค็นก็ได้ ส่วนกล่องสองร้อยนะนี่เลยครับผมตัวอันแรกนี่เลย Laser Blast Cannon ครับผม อันนี้เนี่ยผมยังไม่มีอยู่อันเดียวเลยครับแล้วก็ชิ้นส่วนของ Monarch ก็ได้ครับผม ปืนเคลสก็ได้อะไรอะไรกล่องสองร้อยนี่ผมอะไรก็ได้อะยกเว้นแมนติส <laughs> แมนติสตันไปแล้วเยอะแล้วด้วย โอเคครับผมมาดูกล่องพิเศษกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบกัน จะได้อะไร อืมปั๊บเนี่ย ปั๊บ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 โอ้โห เออ อะไรก็ได้แหละครับผม เงียวสีของเรเวนแนนครับผมโอ้ แย่เลยไอ้อ่ะครับผมมาดูกล่องการันตีกล่องสองร้อยกันดีกว่า เอานะขอเป็นเลเซอร์ Laser Blast เลเซอร์เลเซอร์ดี Laser Blast มาไม่มาเลยครับผมโอ้มีแต่ตัวเอจิตอ่ะ อ่ะปึ้งเข้าไปครับผมได้บูลาว่าอีกแล้วอุ้ยได้มาแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ อันนี้มีเป็นสองกระบุงเลยครับผม โอเค งั้นเรามาเปิดกล่องร้อยกันดีกว่าครับผม มาดูกันว่าเราจะได้ Nuclear Amplify มาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเอาทองแล้วกันครับทองมาเป็นเฮลครับ จริงๆนะ ไอตอนนี้ตอนที่เรากดไปครับผมมันสุ่มแล้วล่ะส่วนไอ้สามใบที่มาให้เลือกอ่ะมันเป็นกิมมิคให้เราเล่นสนุกสนุกเล็กๆน้อยๆครับผมจริงๆของที่เราได้อ่ะมันได้มาตั้งแต่เรากดจึ๊กลงไปแล้วครับผมคนที่เลือกนะมันทำไปงั้นๆแหละ <laughs> เนี่ยจริงกดปุ๊บเนี่ยเราได้ของแล้วล่ะ แต่ว่าตอนที่เราเลือกเนี่ยมันก็ทำเป็นอย่างนั้นแหละครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะกดไปไหนก็ได้ไม่ต้องเสียใจครับผม ว่าเฮ้ยกดตรงนี้สลับไปอยู่ตรงนู้นกดตรงนู้นสลับอยู่ตรงนี้มันไม่เกี่ยวเลยครับผม อ่า แจเพียบ มาอู้ยพาเพาเซลครับอันนี้โอเคมากๆเลยนะ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมเปิดที่อีกอันหนึ่งแล้วผมไปเปิดร้อยห้าสิบแล้ว เดี๋ยวให้ค่าการันตีไว้ก่อน ทองครับทองหน้าพิสมาห้าร้อยชิ้น อ่า อ่าผมเดี๋ยวให้คาการันตีเอาไว้ให้คารางวัลพิเศษอุ้ยต้องเอลิบัสหนึ่งพันชิ้นสิ เอลิบัสหนึ่งพันชิ้นหนึ่งพันโอ้โหเฮลสองพันห้า เออเยอะเลยอ่าครับผมราคาไว้ก่อนคาไว้ก่อนนะ ต่อไปครับผมกล่องร้อยห้าสิบนะจะมีฟาร์เนียมาให้โดนบ้างไหมเนี่ย ปอยอย่าบอกนะว่าได้ได้สีอีกอ่ะ อ่าท็อกซินหนึ่งพันชิ้นก็ยังดี ดีกว่าสีฟาร์เนียนะ เอ้ยดีกว่าสีเลเวนแนนนะ อ่าครับผมไปกล่องต่อไปกัน โอ้ประกันรางวัลครับผมว้าววาซิลิซ่าครับผม โอเค ไปต่อไปครับ อุ้ยฟาร์แน่ๆเลยฟาร์ไม่ไหวเบนครับผม สองพันห้าร้อย ชิ้น ไปต่อไปเลยต่อไปเลย จะได้โอ้โหเนี่ยมันมาอย่างเงี้ยปืนปืนปืนไม่มีอะไรให้เลือกเลยเบน หนึ่งพัน ชิ้นครับผม เอาอีกเอาอีกมาเอ้าซึมปล่อยอินเทอร์เน็ตอะไรกัน โอ้ my god โอ้ อาลั่นอะไรเนี่ย โอเคครับ มาต่อมาต่อมา ร้อยห้าสิบได้ว้าว หนึ่งพัน ชิ้นเบนอีกแล้วครับผมมากล่องนี้จะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหมือนเดิมเลยเศษปืนเศษปืนแล้วก็สีเลยไปนั้น อะไรท็อกซิน หนึ่งพัน ชิ้นครับผม ต่อไปเอา อ่ะอีกกล่องนึงครับผมเดี๋ยวเราขยับไปกล่องสองร้อยกัน อ่ะเดี๋ยวพอได้นะ เอ้ยเลเวนแนน สองพันห้าร้อย ชิ้นครับผม ว้าวว้าวว้าวโอเคอีกสองกล่องนะเดี๋ยวผมจะเปิดคาการันตีไว้เหมือนเดิม เฮ้ย power cell เหอะ ขอ power cell เลยอย่างเงี้ย power cell ว้ายริคาโดครับผมย่าย่าเย่จะเย่ดีไหมเนี่ย <laughs> เอามาครับผม มาโอ้ยเหมือนเดิมเป๊ะ โอเค Revenant อีกแล้วครับผมอ่ะคาการันตีไว้ก่อนมาครับต่อมาเรามาเปิดกล่องสองร้อยกัน มาลุยเลยสองร้อย จะได้อะไร ได้อุ้ยอุ้ยแมนทิสแมนทิสสองพันห้า เฮ้ยแมนทิสเลยแมนทิสสองพันห้า ยึบวายเฮ้ยโมนาสองพันห้าสิเอ้ยแมนทิสผมได้ตันหมดแล้วอ่ะเอาใหม่ครับผมฮู้ฮู้ฮู้มาลุยต่อ โมนาสองพันห้าโมนาโมอุ้ยมาต้องได้มั้งแหละเอามาสองอันเนี่ยมา โมนาเถอะ yes โมนาห้าพันวู้ฮู้เย้ ตอนนี้ Monarch ผมก็ stun แล้วครับผม ต่อไปครับ ขอเป็น Laser Blast นะ เลเซอร์ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มาเลยครับผม เลเซอร์ไม่มาเลย Monarch อีกหมื่นชิ้น โอ้นี่ก็มาจะจะจะมาก็มาเยอะเชียว โอเคครับผม Monarch หนึ่งหมื่นชิ้น เออตบมือก็ได้วะ โอเคสุดยอดไปเลยครับผม อ่า ต่อไปครับคาคาการันตีไว้ก่อน เฮ้ย Laser Blast โอ้โห เอาอะไรดีอะ อะไรก็ได้แหละจริงเพราะมันเลือกไปแล้วบุรว่าอีกแล้วครับผม เย้ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องการันตีหนึ่งร้อยกำลังมาพิเศษหนึ่งร้อยกันดีกว่า เออกล่องร้อยได้อะไร ว้าว อุ้ยไม่ไม่ไม่มีมาเป็นอันๆเลยวะ เฮ้ย มีแต่เศษๆโอ้ โทเค็นห้าห้าสิบชิ้นครับผมห้าสิบเหรียญทองนะ เอ้ย อ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นนะ โอเค ไปครับผมไปต่อดูสิ จะได้อะไรเนี่ย ว้าวสามร้อย อืมนี่ได้สามร้อยทองอ่ะ มาดูกัน ปั๊บปั๊บปั๊บเลย มาทึบเข้าไปสองพันห้าร้อยพิสมาครับผม ว้าวเอาละครับผมต่อไปต่อไปเลย อ่าขออีกห้าสิบแล้วกันนะ ได้ครบเสร็จ โอ้พิสมาหนึ่งพันชิ้นครับผม ไปไปไป ต่อไปต่อไป โอ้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 ขอสามร้อยทองอูพิสมาอีกสองพันห้าครับผม นั่นนะ มาต่อเลยต่อเลย เฮ้ย ขอ power cell เหอะ power cell power โอเอเลบัสห้าร้อยชิ้นครับผม โอ้โหโคตรโคตรเล็กอะ รางวัลต่ำสุดเลยอ่ะ มาต่อไปครับ อุ้ยมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอะไรห้าร้อยชิ้นครับผม อ่าดูครับ ต่อไปต่อไป ปุ๊บก็ให้ครับ อือหือพิสมาอีกห้าร้อย อ่าอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเดี๋ยวขยับไปร้อยห้าสิบบ้าง อุ้ยสามร้อยทองสามร้อยเย้สามร้อยทองวู้ฮู้ว้าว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 นี่นะครับผม ทองหายากนะ โอเคครับมาเราไปร้อยห้าสิบการันตีกันดีกว่ารางวัลพิเศษในกล่องร้อยห้าสิบนี้ก็คือปั๊บเนี่ยเธอปั๊บโอ้โห เอิ่ม จำจี้มะเขือปะแปะกระท้อนหน้าแว่นปึ๊กก็ให้ครับผมอันนี้ได้เบนครับผมเย้ วู้ฮู้ อ่า ครับผมลองเปิดอีกสักสองกล่องนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ มันก็นะท็อกซินหนึ่งพันชิ้นครับผม มามามา อ้าวโอ้โหแบบอะไรอันนี้นะปึ้งเข้าไปเบนหนึ่งพันครับ ต่อไปต่อไป อุ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเหรียญร้อยเหรียญอู้ฟาร์มเนี่ยหนึ่งพันชิ้นครับผมก็ยังดีนะ โอเคต่อไปครับผมกล่องนึง ป้าป้าป้าโอ้โห โอ้สี Revenant อีกแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ย โอเคอ่าการันตีหมดเลยนะ ผมเอาอะไรดีเอาเอานี่เปิดก่อนแล้วกันเปิดที่สิบกล่องเลยเนาะอันเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าครั้งต่อไปก็เปิดไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้สิโอเคครับผมเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้มันการันตีก่อน อ่า เฮ้ยเอ้ยยายเออการเราเรารับประกันรางวัลโอเคครับผม Nuclear Amplify วู้ฮู้ ว้าว โอเคเลยอ่ะว้าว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  มาครับผม ดูกันนะต่อไปจะได้อะไร เอาทองแล้วกันทองเย้ทองสามร้อยครับผมว้าว ยอดไปเลย อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามร้อยสามไม่ได้ <laughs> จะเอาอีกจะเอาอีก อ่ามาดูกันต่อต่อไปนะต่อไปนะ เฮ้ยพันห้าร้อยเซลล์สามร้อยทองก็ได้หมดพันห้าร้อยเซลล์ครับผมว้าว โอเคเซลล์ผมขาดแคลนมากๆเลยเพราะว่าเล่นเยอะนะ เซลล์มันก็หมดเร็วครับผมเฮ้ยขออีกนะเอาอีกขออีกขออีก yes ได้อีกแล้วว้าว โอเคมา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  เฮ้ยสามร้อยทองดิอย่างเงี้ย จะเหลือเหรอสามร้อยทองดิว้าพิสมาห้าร้อยชิ้นครับผม มามามา เฮ้ยนี่ได้หมด เออ yes พันห้าร้อยเซลล์ครับผมสุดยอดเลย มาจ้ามาจ้า เอาสามร้อยทองสามร้อยทองวู้ยวู้อ่าครับผม จึ๊กจึ๊กจึ๊กเฮ้ยขอทองอีกนะขอทองอีกก็ไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับผมได้ได้เฮลห้าร้อยชิ้นนะอ่าครับผมต่อไปผมจะไปเปิดนี่ไงไล่มาก่อนตอนนี้ครับจะเปิดกล่องสองร้อยก่อนนะ กล่องรางวัลพิเศษครับจะได้อะไรขอ Laser Blast เถอะ Laser Blast ไม่มาให้เลือกเลยนี่ไงไม่มีเลยจริงๆคือโหออกโคตรยากอ่ะ ปึ๊บปึ๊บได้บุรว่าอีกแล้วครับผมเย้ จะเยอะไปแล้วมาเป็นสิบสิบอันแล้ว โอเคมาเราเปิดให้หมดเลยมะเหลืออีกไม่กี่กล่องเองนะ เฮ้ย Laser Blast ไม่มาจริงๆเหรอเนี่ยโอ้อันนี้ครับผม Repair Blast System นะ อ่านี่สำหรับเวลาตุ้มลงไปแล้วมันก็จะฮิวเลือดให้เราได้เยอะเลยแหละครับผมสำหรับใส่ยานแม่ผมมีสองอันแล้วเนี่ยฮิวปึ้มสองหมื่นกว่าเลยแหละ อ่าครับผม ต่อไปกัน ต่อไปต่อไป จ้าอุ้ยเลเซอร์มาเฮ้ยเลเซอร์มา เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์เย้ วู้ฮู้ ได้แล้วว้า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 ว ว้าวนี่แหละครับผมที่ต้องการโอเคสบายใจ นะ โอ้กิฟกิฟเก๋ๆไปโอ้โหนี่อะไรก็ได้ครับผมตอนนี้ผมสบายใจแล้ว <laughs> โอ้มาอีกแล้ว Repair Blast ครับผมโอ้โหมากันเยอะเลยคราวนี้เอาละครับผมไปรัวๆไปรัวๆเอาให้หมดกันไปเลยกล่องสองร้อยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมูลูเมสมาต้องมูลูเมสดิปึ๊บเข้าไปครับผมอู้บูลาว่าอีกแล้วเย้ เย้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  ดีใจนะ <laughs> กัดฟันดีใจครับผม อ่ะกล่องรางวัลพิเศษสองร้อยครับผม เอาอะไรมาเฮ้ยไททันก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์มาอีกแล้วเลเซอร์บอกได้เยอะไปแล้วนะ ขอโมดูลโมดูลเย้โมดูลครับผมว้าว นี่ครับผม anti Titan anti control ครับผมมันจะป้องกันไททันของเราเนี่ยไม่ให้โดนล็อกขาไม่ให้โดนลด damage แล้วก็ไม่ให้โดนน้ำเอฟเฟกต์น้ำแข็งครับผมแต่ไม่สามารถกัน อี เอ็ม พี ได้นะเวลาตันแล้วมันจะทำงานสิบวินาทีครับผมแล้วก็ cooldown สิบวินาทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่สองอันเนี่ยมันก็จะกันให้เราได้ทั้งเกมเลยอ่าสุดยอด โอเคครับผมไป รัวๆกันไปเลยรัวๆกันไปเลยหุยมาอีกแล้วอันนี้กล่องธรรมดานะไม่ใช่รางวัลพิเศษด้วยนะ เฮ้ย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 มูลูเมสครับผมว้าว ยอดไปเลยครับผม วู้ฮู้ว้าวมาเป็นตัวเลย เอาละครับผมได้อีกกล่องเดียวกล่องสุดท้ายแล้ว ได้อะไร ปึ้งปึ้งเฮ้ยขอเคลสเลยเนี่ยครับผมต้องปืนเคลสเลยผมไข่อันเดียวเท่านั้นครับผมเคลส ให้ตายกันไปข้างไอ้ไม่เอาอ่ะโว้ยสเตไหน เฮ้ยเอาผมมาดูการันตีร้อยห้าสิบไอ้รางวัลพิเศษร้อยห้าสิบดีกว่า ขอฟาร์มเนี้ยมั่งดิ ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มเฮ้ยได้อีกสองร้อยก็ได้นะ <laughs> เอาไปเปิดกล่องใหม่สองร้อยเหรียญยอยริคาโดมาอีกแล้วครับผมว้าวว้าวก็โอเค นะมาครับผมไปลุยกันต่อลุยกันต่อ โอ้โหเฮ้ยร้อยเหรียญทองก็ได้นะจะได้เปิดได้เหรียญเย้หนึ่งร้อยเหรียญทองครับผม ว้าวตบมือหน่อย โอเค อ่ะนะฮะเพิ่มเงินสองร้อยเปิดได้อีกแล้วเย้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  อ่าโอเคผมผมแบบจะบอกนะว่าเอาแหมนึกว่าได้ได้สีเลเวเนียนอีก จะเอามาเยอะแยะนี่ทำอูสีแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมา กล่องหนึ่งครับผมสุดท้ายละหกพันเซลหกพันโอ้ยยุยยุยยุยลุงลุงบิลลอฟครับผมพลขับของฟาฟเนี่ยครับทำให้ฟาฟเนี่ยตอนบินเนี่ยสามารถเจาะโล่ได้โคตรโหดเลยโกงมากๆโอเคผมเปิดไม่ได้แล้ว ต่อไปครับผมกล่องการันกล่องสมบัติพิเศษ นี่เลยกล่องร้อยครับมาดูว่าจะได้อะไรกัน รางวัลพิเศษในกล่องนี้ก็คือ เงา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  จึ๊กเข้าไปเลยโอ้เฮล สองพันห้าร้อย ชิ้นครับผมเย้ ว้าว โอเคครับผมต่อไปเรามาดูกล่องสองร้อยสุดท้ายของผมกัน มาดูครับผม แต่ดีได้เหรียญมาจากกล่องราสิบนะจะได้อะไรโอ้โห เอาเอาอะไรดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้แมนทิส ห้าพัน ชิ้นไอโมนาห้าพัน ชิ้นครับผมเย้ ได้เยอะมากเลยนะถือว่าเยอะครับผมอีก Monarch เนี่ยผมว่าตอนนั้นผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะผมอัพไปหมดใช่ไหม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชิ้นส่วนเนี่ยไม่ตันนะผมมันขาดอีกห้าสิบเจ็ดผมว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หรือไม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ประมาณนี้เนาะถึงจะตันทั้งลำนะครับผม โอเค หมดแล้วเปิดไม่ได้แล้วเรามาดู Monarch ของผมกันดีกว่า อาลาลาลา นี่เลยครับผมเอาปืนเลเซอร์มาใส่เลยนะนี่จากปกตินะผมเลเซอร์อันเดิมนะ เลเซอร์อันเดิมมันจะทำ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสาม ใช่ไหมครับผมแต่อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นสองพันหกร้อยห้า โอ้โหโคตรเยอะเลยนะ แล้ว Monarch นะผมโจมตีเนี่ยครั้งละ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด จะมารวมๆกันก็แสนกว่าเลยครับผมนะ แล้วก็อัปเกรดครับผมเพราะผมนี้ผมมีชิ้นส่วนอยู่อีกอีก สองหมื่น ได้อีกสองลำเลยแต่ว่าชิ้นส่วนพวกนี้ พอเพื่อนๆอัพตันแล้วอย่าขายนะ ว่ามันอาจจะเอาไปอัปเกรดเป็นอัปเกรดปืนได้ครับผม อ่ามีข่าววงในมาบอกนะว่าชิ้นส่วนอย่าขายนะ ตัวนี้อาจจะเอามาอัพปืนได้ครับผมอัพป้อมปืนของเรานี่ yes ตันหมดแล้วว้าว โอเคครับผม แล้วก็มีอีกลำหนึ่งคือแมนติสของผมนะนี่เลย นี่ครับผมผมมีนี่แล้วไงไอตัวฮิวเลือดเนี่ยใช่ไหมเนี่ยผมมีทั้งสองอันสามอันเนี่ยโอ้โหแยะเลย แต่เนี่ยครับผมระบบป้องกันเอจิสเนี่ยผมก็มีแค่อันเดียวนั่นแหละ มีอันปกติเลย หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผมอันนี้มันตั้ง สี่หมื่นสองพัน เนี่ย ปกติแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เอง โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วดูนี่ก่อนนะไททันนะไททันมูลูเมสของผมนะแล้วก็บูโรวาอีกหนึ่งกระบุงครับผมนี่มูลูเมสเลย นี่ครับผมไททันทีนี้นี่มีกี่อันเนี่ยมีสองอันแล้วครับผมนี่อีกสองอันเป็นสี่อัน แล้วก็ที่ติดตะลังก้าอีกสามอัน <laughs> จริงๆผมขายไปโคตรเยอะเลยนะ <laughs> โอ้ my god เยอะมากอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ มาเปิดกันหมดทั้งหมดแล้วเนาะก็เพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆก็จะลุ้นตามไปกับผมด้วยนะครับผมอ่าแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะตอนนี้เหลือเวลาอีกหกวันครับผมผมเปิดอันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดได้ครับผม ก็ นั่นแหละเพื่อนๆก็มีเวลาเปิดดูครับเป็นแนวทางในการเปิดว่าจะได้เกลือไม่เกลือหรือได้ของอะไรที่เพื่อนต้องการหรือเปล่านะครับผมล่ะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้วู้ฮู้